ว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องซี
วันนี้ก็เลยจะมาพูดอีกหนึ่งแฟชั่นที่
ครับ
ยุคนี้พศนี้แล้วก็ฤดูกาลนี้ฮิตเหมือนกันคุณพี่
โอเคเหรอ
ฮะ
แอบดูข้อมูลมาโอเคเหรอ
ทำไมล่ะ
มันเหมาะกับคนสูงหรือคนเตี้ยมากกว่ากันหรือว่าได้หมด adapt แล้วแต่ adapt
ไม่เพราะว่าชุดที่จะแนะนำเนี่ยมันเป็นชุดที่ใส่แล้วทำให้ดูตัวยาว
เอี้ยมเหรออ้า
ชุดเอียม
ยอยากใส่
<laughs> เกลียดหน้า
จริงๆอ่ะ
จะบอกว่าแฟชั่นยุคนี้ถ้าสาวๆไม่อยากเอานะคะจริงๆหนุ่มๆก็ใส่ได้นะหนุ่มๆก็เป็นเอี้ยมขายาวไปนะจ๊ะ
อืม ครับ
ก็คือชุดเอี้ยมนั่นเองค่ะมีหลายแบบจะเป็นเอี้ยมกระโปรงสั้นเอี้ยมกางเกงขาสั้นเอี้ยมขายาวได้หมดและถ้าจะใส่เอี้ยมให้เก๋นะพี่เสิร์ชมันสามารถ
อืม อืม ครับ
adapt ได้กับเสื้อ polka dot เสื้อลายจุดแบบเมื่อกี้
พกกระโดดลายจุดเมื่อกี้นี้อ๋อ
ใช่หรือจะเป็นเสื้อยืดเก๋ๆชิคๆซึ่งจะเอาไป up กับเทรนด์สปอร์ตของอาทิตย์ที่แล้วก็คือใส่เสื้อแนวสปอร์ตก็ได้ใส่กับเสื้อเชิ้ตสีขาวก็น่ารักใส่กับเสื้อลายทางก็เก๋กูดเห็นไหม
อ๋อ คือเป็นการตัดกับเสื้อที่ตัวเองใส่อยู่แล้วมันทำให้ดูดีขึ้น
ใช่ ใช่แต่พี่แนนแนะนำนะคะว่าเอี้ยมเนี่ยไม่เหมาะกับการใส่กับรองเท้าส้นสูงเพราะว่ามันดูไม่เข้ากัน
ทำไมอ่ะ อ๋อเหรอ
แนนว่าสิ่งที่ควรจะไปกับเอี้ยมก็น่าจะเป็นผ้าใบแล้วก็หมวกแก๊ปเก๋ๆสักใบหนึ่ง
จะบอกว่านอกเหนือจากเกาหลีก็ดีญี่ปุ่นก็ดีเมืองจีนก็ฮิตนะเขามีการรวมตัวของคนใส่เอี้ยมด้วย
อืม อืม เหรอ
ที่เมืองจีนน่ะอ่านข้อมูลมาเขาเรียกว่าเป็นโรงเอี้ยมนะฮะก็คือใครที่แบบว่าใส่เอี้ยมเนี่ยจะมาเจอกัน
จริงป่ะ อันนั้นลงเตรียมเอาไว้ไปกินน้ำชาจร
เอาโรงเตี้ยมเหรอ ว้าจำผิดนี่นิา
งๆเจียเต้เจียเต้อะนี่เห็นไหมมีหลายแบบหลายแนวมากๆนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากใส่ให้ชิคๆเก๋ๆพี่นายว่าต้องมีอ
เอิมเสีย ครับ
c เซสซอรี่เป็นกระเป๋าเก๋ๆสะพายข้างหรือไม่นะก็จะเป็นแบบรองเท้าผ้าใบแบบว่าลายจุดลายทางลายการ์ตูนอะไรอย่างงี้
อืม น่าจะบอกถ้าใส่เอี้ยมแล้วถือถุงพลาสติกไม่เหมาะใช่ไหม
โอ๊ยไปตลาดปะจริงๆเนี่ยมันจะดูป้า
อ๋อเหรอ นะอ่ะก็ ลองปรับให้มันเข้าตัวเองแล้วกันนะครับก็ดูเก๋ๆไป
ค่ะใช่
ว่าไม่คิดไม่คิดไม่คิดแล้วไม่ต้องซี